ขอบอกก่อนนะเตือนเลยนะถ้าเกิดว่าบ่แม่นว่าเจ้าสิท้องเสียปุ๊บจะไปหยิบเกลือแร่อยู่อยู่ในตู้
ครับ อา
ยาอยู่บ้านมากินแล้วมันได้นะเพราะว่าเกลือแร่มันมีสองแบบไอ
อา ครับ ครับ
อ่ามันจะมีเกลือแร่เสียเหงื่อ
อืม
สำหรับคนออกกำลังกายเสียเหงื่อมาก
อา ที่เราไปเตะบอลไปแล่นไปหยังนี่นะอืม
ค่ะ กับเกลือแร่ท้องเสีย
คนละแบบ
คนละแบบ
ครับ
บ่แม่นว่าท้องเสียขี้แตกนะคะแต่ไปหยิบเกลือแร่เสียเหงื่อมากมากิน
อืม
บอกก่อนว่าหลักๆของเกลือแร่เสียเหงื่อมันสิเป็นน้ำตาลตัวค่ะเพราะว่าเราจะได้มีแรงไปออกกำลังกายอ่าแต่ส่วนเกลือแร่ท้องเสียจะเป็นเกลือเป็นหลัก
ครับน้ำตาล ครับ อา
อ่าเพราะฉะนั้นพอเกิดเราเสียเกลือท้องเสียไปกินน้ำตาล ในในในเรื่องของเหงื่อมันจะท้องเสียกว่าเก่า
อืม ครับ
ห้ามกินผิดนะท้องเสียน่ะถ้าซื้อก็ซื้อให้มันถูกแบบไปหาหมอก็ต้องบอกว่าท้องเสียขอบอกก่อนนะเตือนเลยนะ
ครับ อา ครับ
ถ้าเกิดว่าบ่แม่นว่าเจ้าสิท้องเสียปุ๊บจะไปหยิบเกลือแร่อยู่อยู่ในตู้
อา
ยาอยู่บ้านมากินแล้วมันได้นะเพราะว่าเกลือแร่มันมีสองแบบไอ
อา ครับ ครับ
อ่ามันจะมีเกลือแร่เสียเหงื่อ
อืม
สำหรับคนออกกำลังกายเสียเหงื่อมาก
อา ที่เราไปเตะบอลไปแล่นไปหยังนี่นะอืม
ค่ะ กับเกลือแร่ท้องเสีย
คนละแบบ
คนละแบบ
ครับ
บ่แม่นว่าท้องเสียขี้แตกนะคะแต่ไปหยิบเกลือแร่เสียเหงื่อมากมากิน
อืม
บอกก่อนว่าหลักๆของเกลือแร่เสียเหงื่อมันสิเป็นน้ำตาลตัวค่ะเพราะว่าเราจะได้มีแรงไปออกกำลังกายอ่าแต่ส่วนเกลือแร่ท้องเสียจะเป็นเกลือเป็นหลัก
ครับน้ำตาล ครับ อา
อ่าเพราะฉะนั้นพอเกิดเราเสียเกลือท้องเสียไปกินน้ำตาล ในในในเรื่องของเหงื่อมันจะท้องเสียกว่าเก่า
อืม ครับ
ห้ามกินผิดนะท้องเสียน่ะถ้าซื้อก็ซื้อให้มันถูกแบบไปหาหมอก็ต้องบอกว่าท้องเสีย
ครับ อา